เที่ยวรีสอร์ทไออุ่นกันนะจ๊ะ สมาชิก
เออ มันเป็นคิดแบบนั้นน่ะนะ ลง
ตรงนี้ถูกแล้ว
ตรงนี้ใช่ไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ตรงไปเลย ตรงไปเลย
ใช่ไหม
ใช่
นี่ไง นี่ไง บ้านทุ่ม เออ โอ้ ปลายก็ใหญ่กว่านี้เนี่ย ปลายใหญ่กว่านี้เนี่ยก็ได้ พอ
เราก็มาถึงแล้วนะครับ เราก็มาถึงแล้ว พร้อมด้วยสมาชิกของเรา มาถึงแล้วนะครับ โฮมสเตย์ อุ่นไอรักโฮมสเตย์
อ๋อ ตรงนั้น อ๋อ น้ำแข็งเพื่อนมีให้อะ
ไม่มีค่ะ น้ำแข็งไม่มี
น้ำเพื่อนมี
มารถมากี่คัน
นี่เราก็จะมาพักที่นี่กันนะฮะ บรรยากาศร่มรื่นมากทุกคน บรรยากาศดีมาก โอ้ my god
จ่ายเข้าในเพจเลยค่ะ
เอาจ่ายในเพจเลยเนาะ โอนเข้าเพจเลย
เพราะว่านี่เป็นแม่บ้าน
นี่
อ๋อ
วิ่งให้ลูกค้า
คือโอนจ่ายเลยใช่ไหมคะ หรือว่า
นี่ทุกคน ก็มาถึงห้องพักของเราแล้วนะทุกคน เปิดไง เปิดไง เนี่ย เปิดอย่างนี้ นี่คือห้องพักของเรา ห้องพักของเรา ปึ๊บ มันจะเชื่อมกันกับตรงนี้ นี่ห้องพักของเรา โอ้ ห้องพักของเราอยู่นี่ ปึ๊บ เรามาดูห้องน้ำ โอเค นี่ห้องน้ำของเรา นี่ห้องอาบน้ำ สวยมาก แล้วก็ออกไปนี่ เราก็จะเจอบรรยากาศที่สวยงาม เราก็ จะมีสองห้องติดกันนะที่นี่ แล้วก็เปิดออกมา แล้วก็ เราก็จะไปเจอกับ สระบัว นี่
เอามาวินมาถ่ายรูปตรงนี้นั่งลงก่อน นั่งลงถ่ายเดี๋ยวยายเอาเป็ดให้ นั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลงตรงเป็ดอีกนั่งลงตรงเป็ด
วันนี้เราก็จะออกไปซื้อของก่อนนะ เพราะว่า ยังไม่มีอะไรกินเลย เขามีถังน้ำแข็งไว้ให้ แล้วเดี๋ยวเราก็ ออกไป หาซื้ออะไร ซื้อของกินซื้อน้ำซื้อเครื่องดงเครื่องดื่ม <laughs> ยี่ยะ เอาโอเคบ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะ บาย ไปซื้อของที่ตลาดกันนะจ๊ะ เนี่ย วันนี้แดดร้อนมากโอ้ย แต่แล้วจะได้กลับมาเล่นน้ำเย็นๆเดี๋ยวหาซื้ออะไร เครื่องดื่มพวก อาหารการกินก่อนนะ เราก็มาถึงตลาดแล้วนะ ชื่อ
อยากได้อะไรครับเลือกเลยครับไก่หรือลูกชิ้น
เนื้อกระทะ
โอ้ อะไร
อุ่นไอรักโฮมสเตย์ทางไปที่เป็นไอชลประทานน่ะที่มันมีไอ น้ำฝายน้ำหรือเปล่าเขาเรียก
โอ้ ของอัน
เราก็จะกลับเข้าที่พักนะทีนี้แต่ว่า ตอนนี้เราก็ หาซื้อของกินอีกสักนิดหน่อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ที่พักเลยแล้วกัน